ส่งทหารตำรวจอะไรได้หมด ถ่ายไปเลยถ่ายโล่งข้างล่างถ่ายถ่ายโล่งเลย
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะ
อ่าถ่ายนักเรียนไปเลย
วันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรดี
เป็นนักเรียน
เอาทรงนักเรียนนะ
ใช้เลยนะอาจารย์
มาลุยเลยครับลุยเลย
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ
ไถเลยเลยไปไหนเนาะ
ถ่ายให้เรารอนะ
เอาเรารออีก
ถ่ายขี้เกียจแม่ไอ้ขี้เหร่แมวนะ
อืมเอาเรารอ มีเมียอีกคนแล้วเนี่ยเอาเรารอเนี่ย
โอ้คนเดียวก็ไม่มียาให้เงินมาแล้ว
เหรอ หมายความว่าเมียใช้เงินเก่งเหรอ
เออเออใช้เงินไม่เก่งหรอก
แต่ใช้เรื่อยๆ
แต่ไปเรื่อยๆ
<laughs> อ่าลุยเลยครับลุยเลย
ครับครับ อาจารย์เป็นไงมีกี่คนอาจารย์
มีคนเดียว เอาสไลด์ขึ้นไปเลยครับ นั่นแหละ ระวังไฟเขาด้วยนะเห็นไหม อย่าไปขยี้เขาบ่อยเดี๋ยวไฟหลุดอีก
ไฟหลุดไม่เป็นไรอย่าให้เลือดออก
อืม มาดูวิธีการตัดทรงนักเรียนนะ ครับเจ้าของร้านมาเองนะ ช่างฉวีแจ้งวัฒนะสิบสี่นะ นะครับ วันนี้อากาศเย็นนะไม่ต้องเปิดพัดลมนะวันนี้ สบายสบาย ริมน้ำครับริมน้ำ นะครับ ช่างฉวีก็ตัดผมเก่งขึ้นเยอะนะพี่ ดูจากการใช้รองฟันดูจากการจับหวีดูจากการ ไถทรง มันก็ดีขึ้น เป็นหนึ่งคำว่าไม่มั่นใจตัวเองเฉย
ข้างบนลองเบอร์สามก็ได้ครับ สามเบอร์สี่
เอาสักเบอร์พี่
เบอร์สามก็พอแล้ว
อืม สั่งสองเบอร์ไม่ได้มันจะมันมันจะไม่จบ
เผื่อเลือกเผื่อเลือกครับ
นี่เผื่อเลือกเลยเจ้าชู้อีก ตอนนี้ช่างฉวีไปคว้ารองฟันเบอร์อะไรไหมครับเนี่ย
เช็ดได้คนเดียว เช็ดได้คนเดียว
ผสมรองฟันมานะครับมันเบอร์อะไรช่างฉวี เบอร์สามเอาลุยเลยครับ ไถประมาณกลางหัวใช่ไหมย้อนไปข้างหลังครับ ข้างบนก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งใช่ไหมช่างฉวี
อ่า
อาจจะเบอร์สองเบอร์หนึ่ง เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกก็แล้วแต่ แต่หลักการตัดก็เอาไปแบบนี้ง่ายๆ นะครับท่านที่อยากจะสั่งซื้อแบตเตอรี่ตัดผมก็โทรศัพท์มาสั่งซื้อได้ นะครับช่าง ฉวีก็ใช้แบตเตอรี่ยี่ห้อ Barber Ben Black Beat ทู นะ มอเตอร์ทนครับสามชั่วโมงต่อเนื่อง นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะ น้ำหนักเบา ใช้ดีครับ มาโทรมาสั่งมาสั่งซื้อได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ ช่างฉวีใช้รองพันเบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครึ่ง
เบอร์หนึ่งครึ่งค่ะ
เพื่อจะให้มันรับกับอะไร
รับ
เบอร์
เบอร์ สาม
เก่งมาก อืมผมบอกว่าตัดผมไม่เข้าใจไม่สวยแต่พอตอบถูกหมดทุกอย่าง วิซื้อซื้อหวยไม่ถูกอย่างเดียว นะ อืม ลอตเตอรี่เหรอเอามาดิ
ไข่
จะพูดทำไมวะ นึกว่าเขาแจกลอตเตอรี่คนละใบเข้ามา ก็อยากรวยอยู่ เอา ตอนนี้ใช้เบอร์อะไรคะ
เบอร์หนึ่งค่ะ
อ๋อเบอร์หนึ่งนะ เอามาใหม่ไปไปไล่มาใหม่ มันดำทำมึนอยู่ตรงนั้นน่ะ ยกยกมุมอะไรยกมุมด้านซ้ายขึ้นใช่ไหมเนี่ย ใช้มุมด้านขวาขยี้อย่างเดียว slope ขึ้นมาผมมันชี้ไปไหน ผมมันชี้ไปถนนไปชี้ไปหลักสี่ใช่ไหม แล้วก็ไปไถตั้งแต่หลักสี่มาใช่ไหมเนี่ย ไถ ยกมุมด้านซ้ายขึ้นนะ แล้วก็ slope ขึ้นไปใช่ไหม slope ไปรับเบอร์อะไรไปรับกับเบอร์หนึ่งครึ่งนะ นะตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นไปสูง นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์จริงๆเลยนะ มีคนตีระฆังครับตอนนี้ อะไร ส่งเพจให้ถามถามช่างมนเลย ให้มนดูหน่อยมนมน ดูให้น้องเขาหน่อย หารุ่นพี่รุ่นพี่ช่วยดูหน่อย
ตรงไหน ไม่บอกว่าเราทรงปกติข้างบนไม่ต้องตัดแล้ว ปล่อยนิดหน่อยค่ะ
ครับตรงไหนที่ไม่สวยตัวนี้ถอยหูปรับไหมหรือว่าฟันศูนย์ ช่างฉวีฟันศูนย์ใช่ไหม
ไม่ใช่ศูนย์ค่ะ
อะไร ถอยมากี่แป๊ก
ศูนย์จุดห้า
ถอยมากี่แป๊กเนี่ย
แป๊กหนึ่งหนึ่งแป๊กค่ะ
หนึ่งแป๊กศูนย์จุดสองห้า หนึ่งแป๊กสองแป๊กอ่ะ ถอยมาสุดดิ ถอยสุดเลย อ่ะแล้วก็สไลด์ขึ้นไปเนี่ยลบทำไมทำนวลใช่ไหมเนี่ย ทำนวลไหมเนี่ยหายยัง ต่างกันไหม พี่ต้องถอยประมาณทั้งสองแป๊กนะ มันถึงจะลบเส้นได้ ถ้าแป๊กหนึ่งมันยังสั้นอยู่ เดี๋ยวมันจะเหินกรอบทรงมันจะเหินขึ้นไป เนี่ย นั่นแหละ สไลด์ขึ้นไป เออนั่นแหละ นั่นแหละ ดี ยกมุมด้านขวาขึ้นใช่ไหม ใช้มุมด้านซ้ายขวาขึ้น พอที่เหลือเป็นหวีแล้ว
ฟังตรงนั้น
ไปตั้งหลักที่นู่น จำไว้ตลอดชีวิต เมื่อมีการไถขาวนวลคืนให้ใช้ปลายหวีสไลด์ไงจำได้ไหม ไม่ใช่ที่มันหนานั่นเห็นไหมเนี่ยถ้ามันหนามันจะอะไร มันจะไม่นวลไงต้องใช้ปลายหวีเท่านั้น ไล่มาใหม่ ไถยาวๆเลยปืดๆมาเลย ปืดนั่นแหละปืดๆไปเลย นั่นแหละ จับหวีผิดมันก็พลิกหวีไม่ได้นะ อืม แล้วเธอจะพลิกยังไงทีนี้ อืมก็ไม่ต้องพลิกเอารัวมาเลย เสร็จยังหัวนู้นน่ะ เอาแปรงมนมาปัดเสร็จผมให้คุณนายเขาหน่อยดิ ไม่มีแปรงเนี่ย เอา คล้องคอเลย คล้องคอเออนะ มาปัดเสร็จปุ๊บออกจับปัตเตอร์เลียนมือขวาจับแปรงมือซ้าย อืม เอาเลือดไถเลยตรงไหนอะตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ไล่มา นั่นแหละรัวๆมาเลยปลายหวีปลายหวี นั่นแหละ รัวมาปลาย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  ปลายหวีต้องขึ้นมาอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยปลายปลาย เนี่ย ปลายปลาย เอาทำไป ใช้ทั้งรองฟันใช้ทั้งหวี ให้มันนวลนวลให้มันเนียน กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว
ออกแล้วนะห้าโมงครึ่ง
เก็บเลย หมดเวลาแล้ว เพราะเราจะกลับสำนักแล้ว
อาจารย์จะมาถ่ายรูปนะกินไข่
ไล่ตรงนี้ใหม่เนี่ยไม่เนียน ตักบิดออก อย่าย้ำไม่ต้องย้ำ ครั้งเดียวไปเลย ไถไปตามหวีด้วยนะ บริเวณนี้ก็ชวนเป็นอะไรควรจะเป็นกลางหวีใช่ไหม กลางกลางหวีอ่ะมันจะได้ไม่สั้นมากเอารัวเลย ไล่มันนวลคืนให้ได้ บริเวณนี้ควรจะเป็นอะไรปลายหวีใช่ไหมเนี่ย ปลายหวีเลย ตัดแล้วง้างบิด ตัดแล้วบิดปลายหวีหน่อย นั่นแหละ บิด มันจะได้ไม่สั้นเกินไปเราต้องการออกมิลออกมิลไม่ได้เยอะ นะ
อยู่น้อยลงนะ
นั่นแหละเนียนขึ้นไหม อ่าลุยเลยรัวๆไป ตรงไหนควรจะใช้กลางหวีตรงไหนควรจะใช้ปลายหวีคิดเอาเอง ไม่ต้องให้ผมบอกทุกเรื่อง ตรงไหนไม่สวยรัวเลย จะใช้มุมไปเรื่อยด้านซ้ายด้านขวาไม่สำคัญนะขอให้อย่าหล่นหวีเป็นใช้ได้ แต่เรียนแรกๆต้องใช้มุมด้านขวา อาจารย์ใหญ่ก็เรียนมาจากอาจารย์อาจารย์ณรงค์ เห็นไหม ต้องขอบคุณอาจารย์ณรงค์ อาจารย์สมเพชรศรีชโยใช่ไหมเจ้าของโรงเรียน เสริมสวยนานาชาติอาจารย์ณรงค์นะที่ แบ่งปันความรู้ให้ความรู้นะครับอาจารย์ใหญ่มาถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ด้วย จากนั้นรัวเลยนะครับ ตัดมาเลย โดยใช้ guideline อะไร guideline บริเวณเนี่ยเบอร์อะไร เบอร์สามใช่ไหม นะครับเอาหวีสอยเลยสไลด์เลย นั่นแหละ ข้างหน้าจะออกเท่าไหร่ก็คุยเขาเลย จะออกเท่าไหร่เหลือให้เหลือตัดเหลือหนึ่งเซนสองเซนสามเซน สี่เซนได้หมดอ่ะ ยาวถึงคิ้วยังได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้อย่าลืมชวนลูกค้าซอยคิ้วหน่อยนะ โอกาสของเรามาแล้ว ร้านอื่นไม่ชวนร้านเราชวนเราก็อะไรเราก็ได้ลูกค้านะแค่นั้นเอง อืม อืม นั่นแหละ ตาเอาอีกนิดนึงนะข้างหน้ายาวไปหน่อย ยกขึ้นนะนิดนึง เออให้แต่งให้ตัดให้มันเป็นรูปตัวอะไร ตัว ยู ใช่ไหมเนี่ย นั่นแหละ นั่นแหละ ถ้า ตัวนี้ยาวไปนะออกอีก ตักขึ้นมา ยกยกเห็นใกล้ลายไหมเนี่ยใกล้ลายอยู่นี่ ตักขึ้นมา นั่นแหละไถ อย่ายกหนีใกล้ลายเนี่ยเอาให้ตัดให้มันเท่าใกล้ลายตักขึ้นไปแล้วไถ นั่นแหละค่อยๆไถ นั่นแหละค่อยๆนะ ตักมาทำเองคิดเอง อืมให้สวย อืม สวยยัง
แล้วอาจารย์
ข้างนี้ยังไม่สวยเลยมันดำอยู่ ข้างนี้ เอาบริเวณกลางหวีสไลด์ดีครับ เออนั่นแหละ นั่นแหละ ตัดออกมิลสองมิลมิลสองมิล มันอยู่ตรงไหนมันตรงนี้มันเป็นจุดที่เป็นหลุมใช่ไหมแล้วเป็นจุดลาดชันไง เราต้องค่อยๆตัดออกทีละมิลสองมิลตัดบิดออกไถ ไถ กลางกลางหวีใช่ไหมนั่นแหละ ค่อย ค่อยไล่นะ เยียงเยียงหวี นั่นแหละค่อย ค่อยๆมิลสองมิลออกมิลสองมิล ค่อยๆ slope เข้าไป ค่อยๆโค้งโค้ง ค่อยๆตัก หนึ่งจังหวะหนึ่งสองจังหวะสาม สี่ห้าเนี่ย ค่อยๆโค้ง slope ขึ้นเหมือนขึ้นภูเขาอ่ะนะค่อยๆไล่ขึ้นไปทีละมิลสองมิลเอาไล่ออก ไม่ได้มาออกหน่วยกี่วันแล้วใช่ไหม เป็นเดือนแล้วใช่ไหม เนี่ยมันต้องเรียกออกมาออกหน่วยนะมีก็เป็นช่างฉวีนะ มาลูกศิษย์ช่างใหญ่นะ เปิดร้านแล้ว โชคดีที่ แม่ทิ้งมรดกให้ ไม่ต้องเสียค่าเช่าร้านไม่งั้นแล้วจุกคนนี้อีก นะครับเปิดร้านแล้วนะครับเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยนะ ก็มาอะไร มาเรียนเพิ่มเติมอาจารย์ใหญ่นะ บริเวณนี้ออกอีกเนี่ยใช้หวีอะไรด้านอะไรด้านไหนตอบด้านหนาเอาด้านหนาดิ สไลด์ออกมันยังเป็นเหลี่ยมเป็นขอบนิดหน่อย นั่นแหละ ตัดออกมิลสองมิลมิลสองมิลเพื่อจะไป connect กับเบอร์อะไร connect หรือว่าเชื่อมกับเบอร์ เบอร์อะไรตอบเบอร์สามใช่ไหม นั่นแหละก็อย่าสั้นมากแค่ลบขอบลบเหลี่ยม เธอยืนอยู่บนปัญหามันจะเจอไหมเพราะฉะนั้นต้องก้มหัวลงมาดูก้มลงมาดูตรวจสอบดู ให้ให้สายตามันอยู่ระดับอะไรระดับเส้นระนอกเส้นรอบนอกของกรอบทรงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตัวนี้ยังไม่เนียนนะตัวเนี้ยเห็นไหม ดูผ่านกระจกก็เห็นถ้าอยู่ในร้านนะถ้าไม่มีกระจกก็อะไรก้มดูเอาเองนะครับเห็นไหม แอบดูสวยไหมสวย เอาให้เนียบๆเอาให้สุดฝีมือครับ ช่างฉวีตัดวันนี้ตัดทรงนี้สวยที่สุดก็คุ้มแล้วที่มาวันนี้นะ มาร่วมบุญกันตรงไหนไม่สวยตรงนี้มันยาวใช่ไหมเนี่ยสไลด์ออก นะครับ อืมนั่นแหละตัดให้สวย นะ ดีขึ้นยังสวยยัง ดูดีๆ มันมีขอบมีเหลี่ยมก็จัดการมันนะครับ นะครับทรงอะไร ทรง ตำรวจทหารหรือว่ารอดอเขาจะตัดประมาณนี้นะเขาไม่เอาสั้นมากใช่ไหม ใช่ไหมช่างทิพย์ รองฟันเบอร์สามนะเนี่ย ทรงนักเรียนตำรวจตำรวจทหารรอดอเขาเรียกว่า
ค่ะ
เป็นอะไรเป็นทรงมัธยม มัธยม
อ๋อก็คือเรา
ต้นอ่ะไม่ไม่สั้นมาก
เราใส่รองฟันเบอร์สามให้เขาเลย
ใช่ไม่เขาจะเป็นคนสั่งสิ
อ๋อวันก่อนลูกค้าสั่งหนูบอกเอาสั้น
วัน ก็สั้นๆก็นึกถึงเบอร์สองพอไหมคุณพี่ ถามเขาเอานะ ตรงไหนไม่สะอาดก็ถ่ายให้สะอาดนะ
เบอร์สองมันสั้นไป
อ่าเห็นไหมลูกค้าสั่งเบอร์สองมันสั้นไป เพราะฉะนั้นก็ต้องเบอร์เบอร์อะไรเบอร์สามเบอร์สี่ในเรียน ช่างไปต่อยอดไปคิด
ถ้านักเรียนอ่ะมันต้องเบอร์สอง
ครับ
แต่ skinhead เบอร์หนึ่งไปเลย
<laughs> ครับ เอาแบงมาปัดให้สะอาดดิ ปัดกวาดออกหน่อย ต้องสงสัยมายืนนี้ ปัดออก ปัดตรวจดู บอกให้จับแปรงมือซ้ายจับปัตเตอร์เลียนมือขวาเอามายืนตรงนี้ มันจะได้ไถเลยใช่ไหมถ้าตรงไหนมันไม่สวยก็จะได้จัดการมันเลย เออนั่นแหละเห็นไหม เนียนไหม ตรงนี้ตรงไหนมันดำๆตรงนี้ มันดำเพราะเศษผมถูกไหม มันนี่ยังไถหมดแต่ว่ามันแค่เศษผมไม่ได้ปัดกวาดเฉยๆตัวไหนไม่สวยตัวนี้มันยังดำๆเอาหวีมันสไลด์นิดนึง ปลายหวี สไลด์เป็นดำๆอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย อย่าขยี้ไม่ต้องขยี้ไถชั่วชั่วไปเลยเออนั่นแหละชั่ว มันจะได้ไวพี่ เพราะถ้าถ้าถ้าวางหวีถูกไถทีเดียวมันก็ขาดแล้ว นะครับ นั่นแหละ นั่นแหละ ไล่มาตรงนี้มันยังดำๆนิดนึง เอาให้เนียบๆเออนั่นแหละ ตรงนี้ควรจะเป็นอะไรกลางหวีถูกไหม เออนั่นแหละเอาให้เนียนๆ นั่นแหละ ขอตรงนี้หน่อยดิดำๆหน่อย
หวีก็มีหลายตัวแต่ไม่รู้จะใช้
ไถไปสามครั้งมันจะไม่โดนเลย
อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงดี
อืม
เพราะว่าไม่งั้นเราก็เก็บตังค์ช่างแต่
ไถไปตามหวี
เราต้องมีการหลากหลายไม่งั้นเขาจะ ช่างเขาจะมีหวีหลากหลายเหรอ ก็มีหวีหลากหลาย
พลิกหวีลง ขุดออกสวยไหม วันนี้ขอบคุณนะครับนายแบบขอบคุณนะครับช่างฉวี นะครับเจ้าของร้านปานช้างซาลอนนะครับแจ้งวัฒนะสิบสี่นะที่อนุญาตให้ ถ่ายวิดีโอนะครับสอนตัดผมลง YouTube นะ ก็ขอให้ท่านทั้งสองอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ฉีดวัคซีนแล้วก็ขอให้แข็งแรงกลับไปเป็นสิบแปดอีกครั้ง เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ สิบสองล้านยี่สิบสี่ล้านนะ ถูกแล้วก็มาแบ่งช่างใหญ่ใช้ด้วย
คนเยอะแบบว่าของ
ช่างฉวีขอให้ตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะครับวิชาความรู้ขอให้กลับมา กลับมาดังเดิมนะกลับมา
นะแล้วว่าจะไปราชบุรีไปกันมายังยังเลย
มานับหนึ่งใหม่นะครับแล้วก็ เพิกพูน
ไม่ต้องไป
พอกพูนนะครับ
อันนี้ไม่ติดแล้วเรา
ต่อไปนะครับก็ขอให้ลูกค้าเขาร้านเยอะขนอ่อนขนแก่ตรงนี้เก็บไว้ทำอะไรซะ เอาออกเลยค่ะรื้อผ้าไปเลย
อืม
ไถเลยนะครับรื้อผ้าออกตัดเลย เป็นหน้าที่ของช่างเลยหรือเป็นหน้าที่ของใคร
ไปไป
เป็นหน้าที่ของลูกค้าเปล่าเป็นหน้าที่ของอะไรของเรานะครับก็ต้องอะไร จัดการไปเลยนะครับบริเวณขนหูเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย หน้าอะไรหน้าใบหูเนี่ยตรงเนี้ย เป็นหน้าที่ของช่างนะ จัดการให้เขาเลย barber ก็อะไรลงไปมีดโกนนะครับถ้าซาลอนก็ ปัตเตอร์เลียนไถก็พอแล้วนะครับ ข้างหน้าข้างบนซอยซอยคิ้วหน่อยไหมพี่ คุณจะเก็บไว้
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเก็บไว้นะ
เดี๋ยวผมไปจัดการเอง
จัดการเองโอเคนะครับก็ เอา
ถ้าไม่มีการผ่าตัด
อืม อืมเข้าใจนะท่านเจวีนะ
อ่า
สวยวันนี้อาจารย์ใหญ่ให้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มเลย ถ้าทำความสะอาดไม่เรียบร้อยก็จะตัดคะแนนอีก อืม ตัดเสร็จผมออก
อันนี้คือความเชื่อของหนูจะกินข้าวอะไร ไม่ใครเชื่อ หนูจะกินข้าวอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย